วันนี้ทำอะไรดีนะ นี่วันนี้ขอไปเที่ยวตอนหกโมงได้ไหม ไม่ได้สิ ไป เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน ก่อนแรก ต้องไปอาบน้ำก่อนนะ เพราะว่าฉันอะนอนง่วงมากไป นอนละ จ้าจ้าจ้าก่อนแรกต้องเตรียมชุดก่อน ปั๊บไม่มีใครเห็น เอ๊ก่อนที่จะใส่เราต้องเลือกชุด เมื่อก่อนเนี่ยฉันเจอชุดดีๆด้วยนะ โอ้ทำไมถึงชุดนี้มันมีซ้ำอ่ะ นี่สวยโอ้สวยสวยสวยเอาไป เดี๋ยวเราจะใส่ชุดนี้ไป นี่ชุดนี้ก็สวย ชุดนี้ก็ไม่เอาอ่ะ เบื่อแล้ว โอ้ยใช่เผื่อทำวันนี้หลุด เพราะฉะนั้นเก็บของไว้ที่เดิม และเอาเนี่ยไว้ตรงนี้ ไปทุกคนเด็กเต้ายายาวันนี้อาบน้ำทั้งวันไหนๆก็อาบน้ำละ ชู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  ยาโอ้ยอันนี้มาได้ตั้งแต่ไหนวะ อืมเฮ้ยมันมาจากตั้งแต่ไหนวะเนี่ย ปะปะระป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 ะระปะปะปะระปะปะ โอ้วันนี้อ่ะ ผมนอนไม่หลับเลยไปละ วันนี้คิดว่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นกับหนูแฮมสเตอร์โอ้โหบ้านนี้เตรียมครัวเลย เขาไม่ล้างกันหรือไงวะ มาค่ะ อย่างเราต้องล้างไป โอเคจานสะอาดละไป ทุกคนเรารู้ที่เก็บจานแล้วตัวนี้ ก็ตรงนี้มันว่างไงที่เก็บจานเราเสมอ โอ้ตรงนี้มีไก่อบด้วย ใครเนี่ย มันจะเป็นแฟนเก่าเราบ้าง อันนี้เดี๋ยวเราจะทอดเนื้อสเต็กให้กินแล้วกัน เออมีไอติมด้วยกินไอติมสักหน่อย อืมเย็น อร่อย ซอยปลาปั๊บ อืมต้องเตรียมน้ำด้วยนะ วันนี้หิวน้ำดื่มนะสักกระดึกนึงแล้วกัน กินชนยำยำยำโอ้ทำไมมันกินไม่ได้ อึ๊บ อึ๊บเออเออ กินน้ำทีเดียวขึ้นสมองเลย ว้าวจาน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 นี่ ได้ละ สวยๆ เลือสเต็ก หยิบไปตั้งจานโอ๊ยไปหยิบไม่ได้ทุกคนไปหยิบยาก ไป อาหารมาเสิร์ฟแล้วอันนี้ขอเช็ดแล้วกัน เพราะฉันกินมาม่ากึ่งสำเร็จรูปไปแล้ว ทำไมถึงมันแกะยากสุดเกินไป ไปดูทีวีรอแล้วกัน อ่าเสร็จแล้วอุ้ยนี่ไงชุดเรา สวยละ ไปเลยค่ะ อุ้ยอุ้ยเปลี่ยนชุดแป๊บ ป๊าป๊า นี่แกเขาอาบน้ำเสร็จแล้วไปเลยโอ้ยเหี่ยว เอาไปตาฉันบ้างอุ้ยแกทำมาให้ใครเธอไง โอ้ขอบคุณจ้า อืมต่อไปผมจะอาบน้ำนะ ชุดเปลี่ยนชุดก่อน แล้วผมก็ต้องเลือกหาชุดที่ดีๆและเหมาะสม ไม่ไม่เอานี้เอานี้ไม่เอาไม่เอาเลยทำไมถึงผมไม่เจอแต่ชุดผู้หญิงทั้งนั้นเลย นี่ชุดอะไร เมื่อวานนี้ใส่ไปเที่ยวแล้ววันนี้ใส่ชุดนี้ไปดีกว่า เมื่อวานเนี่ยไปอันนั้น วันนี้เราไปเที่ยวต่อ นี่เอาไว้ตรงนี้ ไปครับ ไปเอ้าชุดเราอะทุกคนชุดเราหายว่า ช่างมัน ไม่เป็นไรผมมีชุดสำรอง สำรองอยู่แล้วฉันฉันเป็นผู้หญิงคุณเจ ตึ๊ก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 เอล โอ้ยเหียหัว ล้างจานด้วยผี ไปกิน เอาชูดับอาดับ น้ำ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 แซนด์วิช วันนี้ผมจะกินแซนด์วิชอีกเอาเอา ยาสะอาดละ ไม่ได้สิไม่ใช่ตอนนี้ไป วาดรูปเล่นดีกว่าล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 าเอ้าอะไรอยู่วะ ไม่สวยเลยไปทิ้ง อุ๊ยอย่าเพิ่งมาตอนนี้สิครับ ใครท้าจ้า จะไปทิ้ง คอยจะทิ้ง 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 คอยจะทิ้งคอยจะทิ้งคอยจะทิ้ง ไม่เป็นไรภาพนี้คือภาพดีแล้วกัน ฉันเอาไว้ตรงนี้ แบบว่าเบล หน้าบ้านเราฉันเอาไว้ในในในบ้านเราอุ้ยตัวนี้นะ แอมเดอร์ แอมเดอร์ขอดู เตอร์ไว้ตรงนี้ ตาราราอาบน้ำเสร็จยังอืมอาบน้ำเสร็จแล้วเมื่อวานนี้ใส่ชุดนี้ไปดีกว่า อ้าวทำไมคนใส่ชุดนี้ไป ไม่รู้ผมลืมไว้ที่บ้าน โอ้ยลืมไว้ที่หน้าตลอดเวลา ไป โอเคเตรียมตัวเสร็จแล้วก็ยังไม่ถึงนะ น่าจะเลยมาแล้วแต่วันนี้ขอไม่ไปละทำไมอ่ะ ขี้เกียจแล้วเอ้าสรุปว่าคือใช่ไม่ไปละ แล้วผมจะอาบน้ำทำมันคืออะไรล่ะ ช่างมันครับ ไม่ขอโทษดีโอ้ยฉันเราใส่ผิด ดีได้ลาทุกคนไปนอนกัน ไฟปิดพัดลม ข้างนอกยังใกล้ใช่ นี่ไงทุกคนใกล้มืดแล้ว ปิดหน้าต่าง ปิดน้ำ ปิดหน้าต่าง ไปนอนก่อนนะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายเจอเจอกันใหม่ อี พี หน้านะ อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะมาแสดงบทบาทอื่นแล้วกัน ตอนนี้แบบรอของเราดีกว่า